ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ด FreeFire นะครับเนาะที่สำคัญก็คือจะสอนรับ skin ปืนด้วยนะครับที่แบบว่า จี เอ็ม แจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมวันนี้นะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ากิจกรรมวันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเนี่ยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของ skin ปืนที่ฟรีนะครับเนาะหรือว่าเคยคอมเมนต์อะไรมากนะครับเนาะอยากได้ skin ปืนตัวไหนอะไรยังไงนะครับพี่ก็ไปอ่านมาทั้งหมดแล้วนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะเอาขึ้นมาให้โหวตนะครับวงน้องกติกาก็คือมีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับเนาะถ้าชอบหมายเลขอะไรคอมเมนต์ให้เต็มที่นะครับเนาะก็วันนี้นะครับจะให้โหวตแบบเต็มที่เลยนะครับเนาะส่วนวันแจกของจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นคลิปตอนเช้านะครับเนาะก็บอกแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับเนาะกลัวแบบว่าหลายๆคนเข้ามาของไม่ทันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่จะสอนรับ skin ปืนแบบฟรีๆด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าได้ทุก skin ปืนนะครับเนาะย้ำนะครับว่าได้ทุก skin ปืนในเกม Free Fire นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนทุก skin ปืนในเกม Free Fire นะครับเนาะ จี เอ็ม จะแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะถ้าคลิปนี้ถึง ห้าพัน คนดูนะครับพี่ก็จะมีการแจกเพชรให้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะก็คือถ้าคลิปนี้มี ห้าพัน คนดูก็รับไปเลยนะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีจากพี่เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะเราก็มาอยู่ทางด้านของหมายเลขหนึ่งดีกว่านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีคนคอมเมนต์มาแทบทุกคลิปเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะ skin ปืนทางด้านของลูกซองสีม่วงตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าคนคอมเมนต์มาเยอะมากๆนะครับเนาะที่แบบว่าพี่แจกให้ผมหน่อยพี่แจกลูกซองม่วงให้ผมหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเยอะมากๆเลยนะครับพี่ก็เลยแบบว่าอดใจไม่ไหวนะครับเนาะก็เลยแบบว่าจะแจกให้เลยละกันนะครับวงน้องถ้าใครอยากได้นะครับเนาะพิมพ์คำว่าลูกซองมาได้เลยนะครับหรือว่าหมายเลขหนึ่งก็ได้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของลูกซองสีม่วงตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือตามนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหมายเลขหนึ่งในสัปดาห์นี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของลูกซองสีม่วงตัวนี้นะครับก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในทางด้านของลูกซองตัวนี้นะครับเนาะเคยคอมเมนต์มาเยอะมากๆนะครับก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะโหวตให้เต็มที่นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองด้วยละกันนะครับเนาะก็จะเป็นการทำถูกกติกาด้วยนะครับวงน้องไม่ใช่ว่ามาโหวตแล้วไม่กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นกติกาเหมือนกันนะครับวงน้องถ้าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ หมายเลขสองนะครับเนาะก็คือมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากๆนะครับเนาะก็แบบว่าอยากได้ skin ปืน เอ็ก เอ็ม แปด นะครับเนาะพี่ก็ไม่รู้จะแจก skin ปืนตัวไหนนะครับเนาะพี่คิดว่า skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะน่าจะโหดที่สุดแล้วนะครับเนาะก็คือ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะพี่แจกให้ได้นะครับวงน้องถ้าอยากได้ skin ปืน up level พี่แจกให้ไม่ได้นะครับเนาะบอกตามตรงเลยนะครับวงน้องแต่ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะพี่สามารถแจกให้ได้นะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้พิมพ์คำว่าหมายเลขสองหรือว่าพิมพ์สั้นๆเลยนะครับวงน้อง เอ็กซ์ เอ็ม แปด แบบนี้ก็ได้นะครับเนาะก็จะเป่ามาเลยนะครับเนาะพิมพ์มาได้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็พิมพ์แบบนี้มาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าหมายเลขหนึ่งชนะก็เป็นทางด้านของลูกซองสีม่วงนะครับถ้าหมายเลขสองชนะนะครับก็เป็นทางด้านของ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้หมายเลขอะไรอยากให้หมายเลขอะไรชนะนะครับก็โหวตให้เต็มที่นะครับเนาะหนึ่งคนสามารถเลือกได้หนึ่งหมายเลขนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะเลือกได้สองหมายเลขนะครับเนาะเราก็คอมเมนต์มั่วไปหมดนะครับวงน้องอย่างนั้นไม่เอานะครับน้องก็จะเปามาเลยนะครับวงน้องเราก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า จี เอ็ม จะแจก skin ปืนฟรีนะครับก็คือเป็นทุกปืนใน skin ปืน Free Fire นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือแบบว่าปืนทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่า จี เอ็ม จะแจกให้ฟรีๆที่แบบว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะ จี เอ็ม จะแจกให้ฟรีๆนะครับมีตั้งแต่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับเนาะสกาลูกซองควงนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับเนาะ เอ็ม พี เก้าสิบ นะครับวงน้องเออก็จากเปามาเลยนะครับเนาะหรือว่า เอ็ม เก้าสิบ นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของทอมสันนะครับเนาะแล้วก็ เอส วี ดี นะครับเนาะ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับวงน้องลูกซองแปดนัดนะครับเนาะสเปซแล้วก็จะมีทางด้านของ เอ ซี แปดสิบ นะครับ เอส เค เอส แล้วก็ซองแฝดนะครับเนาะแล้วก็ปืนตัวใหม่นะครับวงน้องก็จะเปามาได้เลยนะครับเนาะทั้งหมดนี้นะครับจะแจกให้ฟรีๆนะครับสำหรับใครนะครับเนาะที่แบบว่าจะอยากได้นะครับวงน้องก็คือได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะมาพร้อมอัปเดตตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะก็จะเป็นสัปดาห์หน้านะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนสามารถรับ skin ปืนได้ฟรีๆถึง สิบสี่ skin นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า จี เอ็ม แจก skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะให้ถึง สิบสี่ skin แบบนี้เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าใครที่ไม่มี skin ปืนนะครับเนาะก็คืออัปเดตเข้ามา patch หน้านะครับเนาะจะมีครบทุก skin ปืนนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของ skin ปืนทุก skin ปืนแบบนี้ยังไม่พอนะครับเนาะทุก skin ปืนก็ยังมี StatTrak ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ StatTrak นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าก็โหดมากๆด้วยนะครับเนาะก็สำหรับมือใหม่เนี่ยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องกิจกรรมก็มีประมาณนี้นะครับเนาะเราจะได้ทำภารกิจนะครับวงน้องนี่เลยนะครับก็คือจะเป็นการทำภารกิจนะครับเนาะสะสมนะครับวงน้องก็เป็นการ สะสมแต้มแบบนี้นะครับเนาะให้ถึงหนึ่งร้อยนะครับวงน้องก็จะได้ตามนี้เลยนะครับเนาะแล้วเราก็จะได้ถาวรนะครับก็คือ skin ปืนแบบนี้นะครับเนาะจะไม่มีขายด้วยนะครับเนาะพี่ลืมบอกไปเลยนะครับว่าจะเป็นทางด้านของ skin ปืนแรกนะครับเนาะจะไม่มีขายแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีทั้งซองควงนะครับเนาะมีทุก skin ปืนอย่างที่พี่รายงานมาเมื่อกี้เลยนะครับเนาะก็สามารถรับได้ฟรีๆรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะอัปเดตเข้ามาพร้อมตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับแล้วก็ skill ของมันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่า skill ของมันนะครับเนาะก็คือไม่มีไม่ได้นะครับเนาะหนึ่งตี้ต้องมีแน่นอนหนึ่งคนนะครับเนาะสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับวงน้องเพราะว่าเป็นโปรนะครับวงน้องก็คือแบบว่ายิ่งกว่าโปรอีกนะครับวงน้องเพราะว่า skill สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับก็คือสามารถมองศัตรูได้ในระยะไกลนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเราสามารถมองได้นะครับเนาะว่าศัตรูอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับเนาะเราก็ใช้ยังไงบ้างนะครับก็คือ skill ของมันนะครับวงน้องจะเป็น skill กดแบบนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเราสามารถกดได้นะครับแล้วก็มันจะขึ้นแผนที่แบบนี้มานะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วเราก็สามารถดูได้นะครับเนาะสมมุติว่าศัตรูอยู่ตรงนี้นะครับเนาะเราคลิกถูกนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเนาะแล้วมันจะบ่งบอกศัตรูนะครับเนาะว่ามีกี่คนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ศัตรูมีเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่โกงมากๆนะครับเนาะสามารถวางได้ตามใจเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นปืนชาร์จนะครับวงน้องก็คือเป็น skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถใช้ไว้กำบังได้นะครับเนาะในระยะต่อหน้าแบบนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าใช้ได้สามวินะครับเนาะก็คือกันกระสุนได้สามวิแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ปืนหรือว่าเป็นอีกหนึ่งปืนตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องยิงไม่เข้าแน่นอนนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากันกระสุนได้นะครับเนาะคล้ายๆกับโคโน่เลยนะครับก็จะมีทางด้านปืนตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของปืนตัวใหม่นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของปืน shotgun นะครับเนาะเป็นปืนชาร์จนะครับวงน้องก็เป็นปืนตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับก็คือมีปืนตัวใหม่เยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะปืนตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของลูกซองนะครับเนาะที่แบบว่าออกนะครับเนาะสิบสองนัดแล้วก็แบ่งเป็นห้านัดได้นะครับเนาะแล้วก็สิบสองนัดได้แบบนี้นะครับเนาะก็นี่นะครับวงน้องก็คือสามารถยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ได้นะครับเนาะสามารถเปลี่ยนกันได้แบบนี้ตลอดเวลานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นปืนตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะถามว่า damage เท่าไหร่นะครับเนาะก็คือสำหรับ damage นะครับเนาะก็อยู่ที่เจ็ดสิบสองนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าแอบบนบ้านนะครับเนาะแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับเนาะถ้ามีทางด้านของปืนตัวนี้เข้ามานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็น skin ปืนลูกซองตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโกงจัดๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นปืนที่โกงมากๆนะครับเนาะสามารถ ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ได้แบบนี้เลยนะครับน้องก็จะเป่ามาเลยนะครับวงน้องไม่เกินสามนัดตายแน่นอนนะครับน้องก็ถือว่าเป็นปืนตัวใหม่ล่าสุดนะครับน้องสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้อะไรอีกนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าเซิร์ฟนะครับเนาะจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาอีกนะครับเนาะก็จะเป่ามาเลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องพี่ก็ให้กิจกรรมนะครับเนาะมาให้เล่นนะครับก็เป็นกิจกรรมหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับเนาะให้โหวตให้เล่นนะครับเนาะแล้วก็วันพรุ่งนี้แจกของนะครับเนาะแล้วก็มารายงานของฟรีด้วยนะครับก็เป็นทางด้านของสกินปืนฟรีนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะก็ถือว่าใครที่อยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวรอรับได้เลยนะครับเนาะสัปดาห์หน้าจะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับวงน้องใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะเดี๋ยวพี่มาแจกเพชรให้ฟรีๆละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันก็เป็นทางด้านของคลิปตอนเย็นละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย